เมื่อมัสยิดหลังเก่าไม่สามารถรองรับผู้ที่จะมาประกอบอามัลอิบาดะห์ได้อย่างเพียงพอจนเกิดทรุดตัวลง ในนามของมัสยิดนูรุลญันนะห์คู้คตที่2จังหวัดนครนายก ขอเรียนเชิญพี่น้องผู้มีจิตศรัทธาร่วมบริจาคในการสร้างมัสยิดหลังใหม่แห่งนี้ ซึ่งได้ดำเนินการก่อสร้างมาแล้วตั้งแต่วันที่ 14 มิถุนายน 2558 จนถึงณปัจจุบันยังขาดงบประมาณอีกจำนวนมาก สนใจร่วมบริจาค ร่วมทำซอดะเกาะห์ญาริยะห์สร้างมัสยิดหลังนี้ให้แล้วเสร็จ ติดต่อได้ที่อิหม่ามตอฮาวงศ์ประเสริฐ โทรศัพท์ 089-511-8098 หรือโอนเงินมาได้ที่ธนาคารไทยพาณิชย์ สาขาคลอง 16 ชื่อบัญชี มัสยิดคู้คตที่2 นูรุลญันนะห์ เลขที่บัญชี 577-239-063-4 ยะซากุมุลลอฮุค็อยรอน